จริงๆแล้วอุปนิสัยความดีงามหรือว่าความชั่วร้ายของเรา มันถือกำเนิดจากอุปนิสัยความเป็นตัวตนที่ลึกที่สุดในขั้นอนุสัย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งระดับที่เป็นแค่ผิวเปลือก แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง ผมอยากจะแยกออกเป็น3ส่วนนะครับ ส่วนที่1เนี่ยเขาเรียกว่าวิสัย วิสัยคืออุปนิสัยในขั้นหยาบๆนะครับ พวกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุด เราอาจจะเคยทำงานอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ เราอาจจะเคยเป็นคนที่มาสายตลอด แต่เวลาที่เราย้ายบริษัทใหม่ บริษัทใหม่ของเราอาจจะมีกฎระเบียบที่หนักแน่นเข้มแข็งขึ้นมานะครับ มีบทลงโทษของคนที่มาสายแบบชัดเจน เราก็จะกลายเป็นคนที่มาทำงานตรงเวลา ได้อย่างทันที ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงระดับวิสัย ซึ่งเป็นระดับพื้นฐาน ซึ่งทำได้ง่ายที่สุด ไม่ว่าข้างในเราจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ แต่ข้างนอกเราจะบังคับตนเองได้เสมอนะครับ ถ้ามันมีกฎระเบียบกติกาที่มันชัดเจน มีบทลงโทษที่มันชัดเจน แต่การเปลี่ยนแปลงของบุคคลยังมีระดับที่สูงไปกว่านั้น ก็คือการเปลี่ยนแปลงในระดับนิสัย การเปลี่ยนแปลงในระดับนิสัยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่เรา สั่งสมนะครับ เรื่องของการอบรมสั่งสอน สั่งสมในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม ความละอายใจต่อบาป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงคนในส่วนของ นิสัยเนี่ยนะครับ มันจะใช้เวลา ยาวนานกว่าวิสัย มันจำเป็นต้องมีกระบวนการเข้าไปทำให้คนคนนั้นเนี่ยทบทวนซ้ำๆนะครับ เขาจึงมีคำว่าตั้งทิศทางของความคิด คำว่าทิศทางของความคิดเนี่ยก็คือคำที่บ่งชี้ในความเปลี่ยนแปลงในระดับที่2 ซึ่งเป็นในขั้นกลาง การเปลี่ยนแปลงในระดับสูงสุดเนี่ยเขาเรียกว่าอนุสัย เป็นสิ่งที่นอนเนื่อง อยู่ในตัวตนของเราอย่างแน่นหนาที่สุด เช่นจริตต่างๆ เช่นบางคนอาจจะเป็นโทสะจริต บางคนอาจจะราคะจริต บางคนอาจจะโลภะจริต เมื่อเรามีอนุสัยอย่างไรแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ปฏิกิริยาในการตอบสนองของเราเนี่ยครับ มันจะเป็นไปในอัตโนมัติ เช่นเราเป็นคนขี้โมโห บางสิ่งบางอย่างเราได้ยินได้ฟัง เรายังไม่ทันคิดไตร่ตรองอะไร มันเหมือนกับว่าการโมโหของเราเนี่ยมันโต้ตอบไปในทันทีทันควัน หรือเราเป็นคนละโมบโลภมากนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองอะไร แต่มันมีความอยากโต้ตอบออกไปทันที อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงตนเองในเชิงลึกเนี่ยครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงในขั้นอนุสัย ก็คือต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนะครับ เข้าไปพิจารณา อารมณ์ความคิดของตนเองอยู่เสมอๆอนุสัยต่างๆเนี่ยมันจึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางดีงามขึ้นผมอยากจะยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเปลี่ยนแปลงตนเองในขั้นวิสัยซึ่งเป็นขั้นสามัญที่สุดเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนตนเองได้อาจจะ100คะแนนของวิสัยเนี่ยอาจจะมาเท่ากับว่าเพียงแค่คะแนนเดียวของนิสัย ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงตนเองในชั้นที่2หรือเราเปลี่ยนแปลงตนเองในขั้นนิสัยในขั้นที่2เนี่ยนะครับได้100คะแนนอาจจะเข้ามาขยับอนุสัยได้แค่คะแนนเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปลี่ยนแปลงตนเองเนี่ยครับถ้าเราไม่ได้มีความตระหนักรู้ในตนเองมากพอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโลกของเราเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงใน2ระดับแรกแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอุปนิสัยความดีงามของเราเนี่ยนะครับหรือว่าความชั่วร้ายของเรามันถือกำเนิดจาก อุปนิสัยความเป็นตัวตนที่ลึกที่สุดในขั้นอนุสัย เพราะฉะนั้นก็อยากจะสนับสนุนทุกท่านนะครับให้กลับมาสำรวจตรวจสอบตนเอง แล้วก็กลับมารู้ทันความคิดของตนเองในแต่ละขณะขณะ แบบนี้ครับการเปลี่ยนแปลงของตนเองเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในระดับที่มันลึกซึ้งมากกว่าระดับผิวเผินซึ่งไอการเปลี่ยนแปลงในระดับลึกซึ้งเท่านั้นเนี่ยถึงจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเราไปในทิศทางที่มันดีงามขึ้นอย่างแท้จริง